เหลี่ยมรักพรหมจรรย์ตอนที่สิบสาม คุณไปไหนมาแบรี่ ฉันรอคุณอยู่ตั้งนาน ถ้อยคำหวานพริ้งออดอ้อน ทำเอาชายหนุ่มสะดุ้ง เมื่อพบร่างสาวที่ตอนนี้สวมแค่ชุดนอนเนื้อบาง สามารถมองทะลุปลุกโป่ง จนเห็นเรือนกายสาว ที่มีเพียงอันเดอร์แวร์จีสติง ปิดท่อนล่างเพียงเท่านั้น ส่วนท่อนบน หล่อนอวดหน้าอกใหญ่ที่หย่อนยานเล็กน้อย ตามสภาพผู้หญิงเจนสังเวียนรัก หล่อนนั่งไขว่ห้างอยู่บนที่นอนขนาดคิงไซส์ด้วยท่าทางยั่วยวน ซูซี่ คุณเข้ามาในห้องผมได้ยังไง แหม ไม่เห็นจะยากเลย ซูซี่ก็ถามพนักงานต้อนรับสิคะ หญิงสาวเดินกรีดกายเข้าหาร่างหนาของเขา ทั้งยังถูไถหน้าอกไร้บราเซีย ลงบนท่อนแขนของชายหนุ่ม แต่คุณไม่สมควรมาหาผมกลางดึกแบบนี้ แถมแต่งตัวแบบนี้อีก คนอื่นเห็นมันจะไม่ดี เสียงติดติงทำเอาซูซี่หัวเราะคิกคักชอบใจ ซบกลุ่มผมสีน้ำตาลหยิกรอนบนท่อนแขนของเขา ทำไมคะ ซูซี่มาหาคุณดึกๆแบบนี้ แต่งตัวแบบนี้ ไม่ได้หรือไง หรือว่าคุณกลัวว่าจะอดใจไม่ไหว นิ้วมือเรียวยาวลูบแก้มสากอย่างยั่วยวน ส่งสายตาหวานเชื่อม แต่แบรี่กลับขยับตัวหนี ไม่สนใจร่างระหงที่พยายามยั่วยวน กลับไปห้องของคุณซะลุซูซี่ ผมไม่อยากให้คุณทำตัวแบบนี้ ผมคิดว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วซะอีก ทำไมล่ะคะแบรี่ ที่เมื่อก่อนคุณยังไม่เคยเห็น พูดกับซูซี่แบบนี้เลย เราออกจะสนุกด้วยกัน เสียงลมหายใจถอดถอนหนักใจ ฝ่ามือแกะมือเรียวที่เกาะหนึบเขาออกจากแขน ซูซี่ ผมนึกว่าเราคุยกันรู้เรื่องซะแล้ว แต่ดูเหมือนว่าคุณไม่เข้าใจอะไรเสียเลย ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่หรอ ว่าระหว่างเราเป็นแค่เพื่อน ผมมีคนที่ผมรักอยู่แล้ว ถ้าขืนคุณทำตัวเป็นแมวป่ายั่วสวาทแบบนี้ ผมคงต้องเลิกคบคุณ ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอีก เสียงก้าวประกาศแจ้ง ทำเอาริมฝีปากสีสดเม้มปากแน่น ยอมปล่อยฝ่ามือที่เกาะแขนเขาอยู่ แล้วกำเข้าหากันแน่นเดือดดาล ไม่มีสักครั้งที่หล่อนจะถูกแบรี่ไล่ราวเป็นสัตว์ไร้ค่า ทำไมคุณทำกับซูซี่แบบนี้ ซูซี่รักคุณ ซูซี่ทำใจไม่ได้ที่ต้องเสียคุณให้กับแม่สาวไทยนั่น หล่อนแผดเสียงร้องราวถูกเชือด แบรี่ไม่พอใจ ไม่เห็นหล่อนใช้อารมณ์ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหล่อน เป็นความสัมพันธ์ที่ตกลงกันไว้แต่แรก ซูซี่ ถ้าคุณพูดจาบ้าบอพร่ำเพ้อไม่จบไม่สิ้น เห็นทีเราจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้อีกแล้ว ผมว่าคุณกลับอังกฤษไปเถอะ อย่าอยู่ให้ผมเห็นหน้าอีก เขาไล่อย่างไร้เยื่อใยซูซี่น้ำตาคลอด้วยความเจ็บ จุกเจ็บในอก ไม่คิดว่าแบรี่จะรักสาวไทยคนนั้นโดยไม่แลมองหล่อนแม้แต่น้อย ขนาดหล่อนลงทุนแต่งตัวมายั่วสวาทเขา แต่หล่อนกลับต้องมาฟังคำไล่อย่างไม่สนใจใยดีแทน ซูซี่ไม่ไป ซูซี่จะอยู่กับคุณ ถึงอย่างไรซูซี่ก็เป็นเมียคุณคนหนึ่งเหมือนกัน คราวนี้หล่อนอ้างความสัมพันธ์ครั้งเก่าก่อน ทำใจไม่ได้ที่ถูกเขาไล่ออกจากห้องกลางดึก หล่อนปรี่เข้ากอดเอวสอบของเขา รั้งชายหนุ่มเอาไว้ แบรี่ปัดป่ายแขนเรียวของหล่อนเป็นพัลวัน ซูซี่รักคุณค่ะ รักคุณ ความรักของคุณมันเป็นอย่างไรหรือซูซี่ ผมเห็นคุณบอกว่ารักรักผม แต่คุณก็ยังนอนกับผู้ชายคนอื่นไปทั่วฮะ บอกผมหน่อย ความรักของคุณมันเป็นยังไง คำถามย้ำทำเอาซูซี่ลำคอตีบตันไปหมด พูดอะไรไม่ออกสักคำ รู้ว่าตัวเองผิดจริง เสียงของหล่อนอ่อนลง พร่ำอ้อนวอนให้เขาเห็นใจ แบรี่คะ ฉัน พอเถอะซูซี่ คุณไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว นี่ดึกมากแล้ว ผมว่าคุณออกไปจากห้องผมเถอะ ผมอยากพักผ่อน เขาไล่เด็ดขาด โยนเสื้อคลุมกายของหล่อนที่พาดไว้บนเก้าอี้ให้ร่างสาวอย่างไม่ทันตั้งตัว ซูซี่พยายามเอ่ยปากอ้อนวอนอีกรอบ แต่เสียงกังวานชัดก้องด้วยน้ำเสียงเฉียบ ทำเอาหล่อนพูดไม่ออก ถ้าคุณไม่ออกไปจากห้องผมตอนนี้ พรุ่งนี้ก็ช่วยเอาเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ที่ยืมผมไปผ่านมาคืนด้วย แบรี่ขู่ แม้รู้แก่ใจว่าหญิงสาวยืมเงินไปช้อปปิ้ง แถมไม่คืนเงินเขามาร่วมปี แต่เขาก็ไม่คิดทวงคืน แต่ตอนนี้เขายกเรื่องเงินที่หล่อนยืมมาข่มขู่ ทำเอาซูซี่ตกใจไม่มีเงินมาคืนเขา หล่อนกำลังถังแตก ที่เดินทางมาหาแบรี่ถึงไทย ก็เพื่อยืมเงินเขาอีกก้อน ถ้าเขาคิดจะเอาเงินจริงๆ มีหวังหล่อนต้องแย่แน่ มือน้อยคว้าชุดคลุมที่แบรี่โยนมาให้จากพื้น สวมคลุมร่างกายหล่อน รีบออกจากห้อง เมื่อซูซี่หายรับไปจากห้อง แบรี่ต้องผ่อนลมหายใจโล่งอก ที่สามารถปฏิเสธความยั่วยวนของซูซี่ได้ นับจากนี้เป็นต้นไป เขาต้องเป็นแบรี่คนใหม่ เพื่อทำให้ลูน่าเชื่อใจ และไว้วางใจให้จงได้ เพ่ง เสียงแจกันที่ตั้งอยู่บนโต๊ะใจกลางห้อง ถูกเขวี้ยงลงกระแทกพื้น ด้วยอารมณ์กราดเกรี้ยว จนสนั่นหวั่นไหว มือเรียวคว้าทุกอย่างที่อยู่ในรัศมีมือ ปาข้าวของระบายอารมณ์ สุมความแค้นเดือดดาลไว้ในอก เมื่อเขาที่หล่อนหมายปองมาเนิ่นนาน ถูกชุบมือเปิบต่อหน้าต่อตา ยิ่งคิดถึงผู้หญิงที่แบรี่หลงรัก ทำให้หล่อนจุกเจ็บพูดไม่ออก ผู้หญิงคนนั้นไม่มีอะไรเหนือหล่อนแม้แต่น้อย แบรี่ ฉันจะทำให้คุณกลับอังกฤษพร้อมฉันให้ได้ ฉันไม่มีทางปล่อยให้คุณเสพสุขกับนางผู้หญิงไทยคนนั้นแน่ ซูซี่ไม่สามารถข่มตาหลับได้ ฝ่าเท้าเล็กเดินวนเวียนในห้อง ทรุดนั่งลงบนที่นอนหนานุ่มใช้ความคิด หาแผนการที่จะแยกแบรี่และลูน่าออกจากกัน หล่อนมีเวลาไม่มากนักกับการอาศัยอยู่บนเกาะนี้ เพราะหล่อนโดนคำประกาศสิทธิ์จากผู้ชายที่หล่อนเป็นหนี้ ให้หล่อนอยู่บนเกาะนี้อีกแค่สามวันเท่านั้น หมายความว่าเข็มวินาทีที่เดินผ่านเชื่องช้า ส่งผลให้หล่อนมีเวลาน้อยลงทุกที จวบจนเวลาของรัตติกาลค่อยๆเลือนหายไปจากท้องฟ้า ลำแสงสีทองฉาบเข้ามาแทนที่ บ่งบอกเวลาของรุ่งอรุณเช้าวันใหม่ หล่อนยังนั่งอยู่บนที่นอน ในมือถือแก้วไวน์รสเยี่ยมกระดกดื่ม ไม่มีทีท่าว่าจะเมา นันตาน้ำข้าวจับจ้องแก้วไวน์อย่างครุ่นคิด แล้วความคิดหนึ่งก็แวบในสมอง ริมฝีปากเรียวเหยียดยิ้มมุมปาก แววตาเป็นประกายวาบวับ เมื่อหล่อนรู้วิธีทำให้แบรี่และลูน่าแยกจากกัน เรือนร่างระหงรีบลุกจากที่นอน และตรงดิ่งเข้าห้องอาบน้ำรวดเร็ว หล่อนไม่สามารถอดทนรอแม้เพียงวินาทีเดียว ซูซี่ย่ำฝ่าเท้าลงบนผืนเม็ดทรายละเอียด ดังพื้นพรมปูราดยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา น้ำทะเลตัดกับแสงแดดจนเป็นประกายระยิบระยับ ดังแสงของคริสตัลสะท้อนแสงไฟงดงามต้องตา ม่านตาของซูซี่ไม่ได้ชื่นชมความงามเช่นนั้น หล่อนกำลังจับจ้องไปยังร่างผู้ชายหน้าสวยที่กำลังจิบกาแฟอยู่บนโต๊ะข้างชายหาด เมื่อแน่ใจว่าจุดที่หล่อนยืนอยู่วินนี่จะสามารถมองเห็นหล่อน หล่อนทรุดกายลงบนพื้นทราย สะอื้นฮักบีบน้ำตาเรียกร้องความสนใจ ฮือ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วย หล่อนเริ่มแผดร้องฟูมฟาย มือเล็กกำเม็ดทรายแล้วป้าสเปะสปะคลุ้มคลั่ง เสียงกรีดร้องท่าทางของหล่อน ทำเอาวินนี่นั่งจิบกาแฟอยู่หน้าบ้าน ต้องหันมองท่าทางของหล่อนด้วยอาการแปลกใจ ฮือ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เสียงหล่อนแผดร้องดังขึ้นอีก วินนี่สะดุ้งตกใจ ค่อยๆขยับเรือนร่างสูงผอมเดินเข้าหาหญิงสาว ที่ร้องไห้ฟูมฟายบนชายหาด เป็นอะไรไปจ๊ะยายชะนีหลงป่า ผู้ชายไม่ตกถึงท้องหรือไง วาจาเชื่อเฉือนทักทายหล่อนที่นั่งอยู่บนพื้นน้ำตาแตก ถึงแม้วินนี่จะสงสัยว่าหล่อนถูกใครรังแก แต่คงยังปากคอจัดจ้านตามสไตล์คนปากร้ายใจดี ฮือ ทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ เสียงแหลมตัดพ้อ กำเม็ดทรายในมือแน่น และปาออกไปสุดแรงระบายอารมณ์ วินนี่มองท่าทางผู้หญิงฝรั่งตาน้ำข้าวแปลกใจ เน่ ยายชะนีจะคลุ้มคลั่งไปไหน เป็นอะไรไปยะ ผีเข้าหรือไง ร้องกรีดกรีดอยู่ได้ ฉันถูกไล่ให้กลับอังกฤษ เขาบอกฉันว่าเขามีคนรักอยู่แล้ว ใช่อ่ะ คนรักของแบรี่คือเพื่อนฉันเอง วินนี่รีบสวน ไม่รู้ว่าหล่อนพูดถึงใคร ฉันรู้ ฉันรู้แล้วว่าลูน่าเป็นคนรักของแบรี่ แต่ตอนนี้ฉันยังทำใจไม่ได้เลย มันเร็วเกินกว่าที่ฉันจะทำใจได้ ฉันไม่คิดว่าจะเสียแบรี่ไปแล้วจริงๆ ฮือ เลิกร้องไห้ได้แล้วยายชะนีหลงป่า หนวกหู ผู้ชายเขาไม่รักก็ตัดใจซะเถอะ มาร้องไห้ฟูมฟายทำไมเนี่ย น่ารำคาญจริง วินนี่ตำหนิ ซูซี่ปัดรอยน้ำตาทิ้งอย่างคนว่าง่าย แววตาสีน้ำข้าวสั่นระริก ราวกับว่าเจอเรื่องสะเทือนใจหนักหน่วง หล่อนเอ่ยเล่าด้วยน้ำเสียงเครือ ร้องขอความเห็นใจ ฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้วว่าแบรี่มีคนอื่น ฉันต้องตัดใจ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ที่จะให้ฉันตัดใจจากผู้ชายที่ฉันรักมานาน เฮ้ย เธอก็ต้องพยายามตัดใจสิ ถึงเธอจะหน้าตาดีน้อยกว่าฉัน สวยน้อยกว่าฉัน หน้าอกก็แฟบ ก้นก็แบน แต่ฉันก็เชื่อว่าอีกไม่นานเธอก็หาแฟนใหม่ได้ วินนี่เอ่ยเห็นใจหล่อน แต่ไม่วายกระทบกระเทียบซูซี่ด้วยความเคยชิน ซูซี่กัดฟันกรอด ฟันคมบดเข้าหากันระงับอารมณ์ ซ่อนความรู้สึกเดือดดาลไว้ในใจ ถ้าหล่อนร้องโวยวายขึ้นมาตอนนี้ คงเสียแผนที่วางไว้ ฉันพยายามตัดใจอยู่ แต่มันยากจริงๆ ฉันพยายามลืมเรื่องระหว่างฉันกับแบรี่ แต่ฉันไม่เคยลืมมันได้เลย ภาพความรักของฉันและแบรี่ หลอกหลอนฉันทั้งคืน ฉันนอนไม่หลับ ฉันรู้ว่าตอนนี้แบรี่รักลูน่า ฉันเข้าใจ แต่มันปวดใจเหลือเกิน วินนี่ เธอมียาแก้ลืมหรือเปล่า ฉันอยากจะลบภาพแบรี่ออกไปจากหัวใจให้หมด เสียงเจียสะอื้นอย่างคนชอกช้ำ วินนี่นึกสงสารขึ้นมา ผู้ชายหน้าสวยกอกสายตาไปมาครุ่นคิด อยากลืมหรอ ทำยังไงดี นิ้วมือใหญ่เคาะลงที่ขมับของตัวเองใช้ความคิด ใช่ ฉันอยากลืม อยากลืมมาก เพียงชั่วนาทีก็ดี มีอะไรที่กินแล้วย้อมใจบ้างหรือเปล่า หล่อนรีบถามวินนี่กลับ เพื่อให้ชายหนุ่มหน้าสวยตกหลุมพรางกับดักที่หล่อนวางไว้ หญิงสาวแทบกระโดดโลดเต้น เมื่อได้ยินวินนี่พูดต่อมา ถ้าอยากลืมอยากย้อมใจ อย่างนี้ต้องกินเหล้า วินนี่เหลือบสายตามองหน้าซูซี่ ที่ยามนี้น้ำตาหล่อนเหือดแห้ง หล่อนมองเขาด้วยแววตาวิบวับ วินนี่เดาไม่ออกว่าหล่อนต้องการอะไร ถ้าเหล้าช่วยฉันลืม ฉันก็อยากดื่มมันเสียเดี๋ยวนี้ วินนี่ เธอดื่มเหล้าเป็นเพื่อนฉันได้หรือเปล่า นะวินนี่เธอดื่มเหล้าเป็นเพื่อนฉันหน่อยเถอะสงสารผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างฉัน อีกไม่กี่วันฉันก็จะกลับแล้ว ซูซี่เร่งให้วินนี่ตบปากรับคำ ส่งสายตาสั่นๆอ้อนวอนอย่างคนน่าสงสาร วินนี่เห็นใจหล่อน โอเค ฉันจะดื่มเหล้าเป็นเพื่อนเธอเอง ถือซะว่าเป็นการดื่มเป็นเพื่อนแขกของรีสอร์ท วินนี่ตัดบท ยื่นมือไปให้ซูซี่นั่งอยู่กลางผืนทราย จับมือไว้พยุงตัวเองให้ลุกขึ้น ถึงแม้คราแรก วินนี่อาจจะไม่ชอบซูซี่ แต่เมื่อเห็นหล่อนโศกเศร้า ก็อดไม่ได้ที่จะเห็นใจตามประสาคนจิตใจดี ซูซี่เอื้อมมือเรียวมาจับมือใหญ่ของวินนี่ ริมฝีปากสีสดรอบยิ้มสมใจ งั้นไปดื่มในบ้านเธอนะ ห้องพักของฉันมันแคบ ซูซี่เสนอ แต่ยังไม่ทันได้คำตอบ หล่อนก็รีบสาวฝ่าเท้าเดินตรงเข้าไปในบ้านวินนี่ ทิ้งให้วินนี่มองตามแผ่นหลังบาง ที่เดินนำหน้าแปลกใจ ที่ซูซี่อยากดื่มเหล้ามากขนาดนี้ แก้วคริสตัลใบใสถูกรินด้วยแอลกอฮอล์ชั้นเลิศราคาแพงยับ ถูกมือน้อยหยิบกระดกเข้าปากรวดเร็ว วินนี่มองหญิงสาวตาค้าง รีบกระชากแก้วคริสตัลออกจากมือเรียว ตายแล้วยายซูซี่ อย่าดื่มเหล้าเหมือนตายอกตายอยากสิ รู้หรือเปล่าว่าเหล้าขวดนี้มันแพง ค่อยๆจิบ วินนี่เทน้ำสีแดงลงในแก้วคริสตัลอีกใบ แล้วสาธิตท่าทางการจิบให้ซูซี่ดู ซูซี่ยิ้มเล็กน้อยให้วินนี่ที่กำลังจิบเหล้าให้หล่อนดู หล่อนแสร้งทำตัวเป็นอกหักช้ำรัก เพื่อให้วินนี่ตายใจ แล้วเริ่มแผนการขั้นต่อไป ก็ฉันเสียใจนี่วินนี่ อยากดื่มเยอะๆ จะได้ลืมลืมแบรี่เสียที รู้หรือเปล่าว่ามันทรมาน คนเราอะถ้าไม่ใช่เนื้อคู่ ยังไงก็ต้องเลิกกันอยู่ดี ทำใจซะเถอะอย่า เอ่ยจบ ผู้ชายหน้าสวยก็ทอดมองร่างเพรียวของซูซี่ ที่ตอนนี้ใช้มือพัดบริเวณใบหน้าหล่อน แถมยังดึงคอเสื้อกระพือขึ้นลงราวกับร้อนจัด ร้อนจังเลยวินนี่ ช่วยปรับแอร์ให้มันเย็นกว่านี้ได้ไหม หรือว่าแอร์บ้านเธอมันเสียเนี่ย ร้อนจัง โอ๊ย ไม่เสียหรอกย่า แอร์บ้านฉันซื้อมาแพง ออกจะเลิศหรูไฮโซ เธอน่ะดื่มเหล้าเข้าไปเยอะเลยร้อนตั้งหาก บอกแล้วก็ไม่เชื่อให้ดื่มน้อยๆ เดี๋ยวฉันปรับแอร์ให้ละกัน จะได้เย็นขึ้น เรือนร่างเพรียวลุกขึ้นจากเก้าอี้เพื่อไปหารีโมทแอร์ที่อยู่ด้านหนึ่งของห้องกว้าง วินนี่ลุกขึ้นหันหลังเท่านั้น ซูซี่ก็รีบหยิบผงสีขาวชนิดหนึ่งออกจากกระเป๋าเสื้อ แล้วเทพรวดลงไปในแก้วคริสตัลของวินนี่ รินน้ำสีอัมพันตามลงไปเต็มแก้ว รอยยิ้มผุดพายที่มุมปากหล่อน รีบตีหน้า ตีสีหน้าเศร้าแสดงอาการเสียใจที่ถูกทิ้งเช่นเดิม ฉันปรับแอร์ให้แล้ว เป็นยังไง เย็นไปถึงหัวใจหรือเปล่า วินนี่ทรุดตัวลงบนเก้าอี้ไขว่ห้างสบายอารมณ์ ซูซี่พยักหน้าขึ้นลง ตอบคำถามเจ้าของเสียง ด้วยอาการคล้ายคนเมา ขอบใจมากเลย ฉันรู้สึกเย็นแล้วล่ะ มือเรียวยกแก้วคริสตัลของหล่อนสูงขึ้น รอยยิ้มพรายปรากฏ ก่อนวินนี่จะหยิบแก้วคริสตัลขึ้นมาชนแก้วด้วยกัน เสียงแก้วกระทบกันเล็กน้อย ต่างฝ่ายต่างกระดกน้ำสีอำพันในแก้วเข้าไปในปาก ขอบใจวินนี่มากนะ ที่ช่วยดื่มเหล้าเป็นเพื่อนฉัน เสียงเย็นเอ่ย ขณะม่านตาสีน้ำข้าวเย็นชาจับจ้องอาการของของคนดื่มเหล้าผสมยานอนหลับชนิดรุนแรง เพื่อจับอาการชายหนุ่ม ไม่เป็นไร ฉันชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอยู่แล้ว เสียงกล่าวตอบรับสะบัดศีรษะไปมามึนงง พยายามเพ่งสายตาจับโฟกัสคนพูด ดูเหมือนว่าตอนนี้วินนี่จะเห็นทุกสิ่งพร่ามัวไปหมด จนต้องสลัดศีรษะแรงๆอีกสองสามครั้ง เรียกสติให้อยู่กับตัว วินนี่ วินนี่ เมาหรือเปล่า เห็นท่าทางวินนี่ที่ถูกครอบงำด้วยฤทธิ์ยานอนหลับ หญิงสาวแสร้งถาม ราวกับว่าตัวเองไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เปล่า เปล่าเปล่า ปฏิเสธไม่ทันขาดคำ ร่างสูงใหญ่ของวินนี่ก็ทรุดฮวบหลับสนิทคาโต๊ะ มือสองข้างทิ้งตัวลงอย่างไร้เรี่ยวแรง บ่งบอกว่าไร้สิ้นสติ ซูซี่เอื้อมมือบางไปแตะหัวไหล่ชายหนุ่ม เพื่อสัมผัสว่าเขายังมีความรู้สึกอยู่หรือไม่ แต่ร่างของเขาแน่นิ่งไม่มีปฏิกิริยาอะไร ทำให้หล่อนรู้ว่าเขาหลับสนิทด้วยฤทธิ์ยาที่ผสมอยู่ในแก้วแอลกอฮอล์ รอยยิ้มพายร้ายกาจเหยียดยิ้มสมใจ เมื่อดำเนินแผนการร้ายเสร็จไปขั้นหนึ่ง หล่อนกวาดสายตามองหาผู้หญิงอีกคนที่หล่อนอยากพบ เพื่อดำเนินแผนร้ายต่อไป หล่อนต้องแยกแบรี่ออกจากผู้หญิงไทยคนนี้อย่างรู้หน้าให้จงได้ ซูซี่หันมองรอบบ้านใหญ่ กวาดสายตาหาอุปกรณ์บางอย่าง เรียกความสนใจจากลูน่าที่ยังอยู่ชั้นสองของบ้าน สายตาหล่อนปะทะกับแจกันใบใหญ่ ลวดลายสวยงาม หล่อนจึงปัดมันให้หล่นแตกกระจายที่พื้นเสียงก้อง เพ่ง เสียงแจกันใบใหญ่ตกกระทบพื้นหินอ่อนภายในบ้าน แตกกระจายเป็นเสียง เสียงของแจกันดังลั่น ทำเอาหญิงสาวที่อยู่ชั้นสองของบ้านลืมตาตื่นในยามสาย แปลกใจกับเสียงดังก้องที่ได้ยิน วินนี่ทำอะไรตกเนี่ย ซุ่มซ่ามจังเลยเพื่อนฉัน เสียงบ่นพึมพำในใจ เมื่อคิดถึงผู้เป็นเพื่อนหนุ่มหน้าสวย แต่หล่อนต้องแปลกใจเมื่อได้ยินเสียงดังอีกรอบ แถมคราวนี้ดังต่อเนื่อง เหมือนมีสิ่งของถูกขว้างปา เพ่ง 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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ร่างเล็กลุกพรวดพราดจากที่นอน คว้าชุดคลุมสวมใส่ทับชุดนอนของหล่อน รีบย่างขาเรียวไปยังชั้นล่างของบ้าน ด้วยความเป็นห่วงคนเป็นเพื่อน วินนี่เกิดอะไรขึ้น ร่างเล็กวิ่งพรวดมาหาร่างใหญ่ของวินนี่ที่นอนฟุบอยู่บนโต๊ะตกใจเขย่าร่างสูงให้รู้สึกตัว แต่ร่างของผู้เป็นเพื่อนนอนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนไหวติง ดวงตาคู่สวยกวาดมองสำรวจไปรอบๆบ้าน พบว่ามีเครื่องแก้วจำนวนมากตกแตกเต็มไปหมด หล่อนรู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่าง ขาเรียวเล็กก้าวพรวดไปยังโทรศัพท์ของบ้าน หมายจะโทรตามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเกาะ ทว่าหล่อนเห็นเลี้ยวขาของใครคนหนึ่งมาขวางร่างหล่อนไว้ ค่อยๆเหลือบสายตามองจากปลายเท้าไล่ขึ้นมาตามลำตัว แต่ยังไม่ทันเห็นหน้าคนที่ยืนอยู่เบื้องหน้า พัว ของแข็งบางอย่างฟาดลงบริเวณลำคอรูน่าอย่างแรง ทว่ามันแรงพอทำให้ร่างเล็กฟุบลงกับพื้นหินอ่อนภายในบ้านอย่างไม่ทันตั้งตัว สติสัมปชัญญะที่ตัวหญิงสาวก็ขาดผึง ไม่รับรู้สิ่งใดอีก จบตอน